ได้ไหมแล้วก็ถ่ายรูปได้ไหมถ่ายได้นะคะแต่ว่ารูปละ20นะคะ
โอ้โห รูปละ20วันนี้ถูกอยู่วันนี้ถูกอยู่
หยอก ถูกอยู่
แต่เมื่อวานร้อย
เมื่อวานร้อย
เมื่อวานร้อย
หยอกเล่นค่ะหยอกเล่นนะคะเดี๋ยวเราค่อยมาถ่ายภาพด้วยกันนะคะก็มีพี่น้องแฟนเพลงอยากจะฟังเพลงไหนบ้างไหมคะเป็นบทเพลงพิเศษเราถ้าเราร้องได้หรือว่าเราเล่นได้เราก็จะ ร้องให้ฟังนะคะอยากจะฟังไหมคะเพลงไหนเอ่ยนะคะ ก็ น่าจะไม่มีเนาะ
น่าจะไม่มีครับ
ไม่มีหรอก
งั้นผมขอเอง
ลองนับดูไหมลองนับดูไหม
ได้นะ
ลองนับดูว่าเผื่อมีพี่น้องแฟนเพลงตอนนี้กำลังคิดอยู่ว่า อยากจะฟังเพลงไหนนะ เพลงที่น้องเวียงเคยร้องอะไรนะคะพี่โจอะไรนะคะ
อ่า
คิ้วเหรอคะ
โอ้ สอเขียนคิ้วสอเขียนคิ้ว
อ๋อสอเขียนคิ้วแม่นบ่ค่ะ สอเขียนไม่ต้องลุกมาก็ได้ค่ะ
โอ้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 
คือเวียงเห็นเงินไม่ได้หรอกค่ะช่วงนี้ ขอบคุณค่ะพี่โจขอบคุณค่ะ เก็บหลักฐานด้วยนะคะว่าพี่โจให้ด้วยความเต็มใจนะคะเดี๋ยวจะฝึกเด้อ
สอเขียนคิ้ว โอ้สอเขียนคิ้วมีใครจะขออีกไหมเนี่ย
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะพี่โจขอบคุณค่ะ อันนี้คือตัวอย่างนะคะนี่การขอเพลงนะคะ
น่าจะไม่มีใครขออีกแล้วล่ะครับตอนนี้
กำลังแต่งหน้า อยู่หลังเวทีหมอลำโฆษกในงานพูดย้ำเตรียมพบดาวรุ่งแห่งวงการบันเทิง ข้อความในไลน์เด้งขึ้นมาแล้วใจเปิดเผยกำลังเขียนคิ้วได้คิ้วข้างเริ่มมาบันเทิงแล้วได้ใจ รูปสาวคนใหม่ สบไหล กอดแอวแฟนเอาตัวแข็งแท้นอผู้บ่าวรูปและเรื่องราวแจ้งรัวๆในไลน์ ห่างเครื่องไปพอเลยแคปหน้าจอแชร์มาบอกใจ คืนนี้สิลำกลอนได้ ในเมื่อหัวใจ มึนตึบมึนตึบ สอเขียนคิ้วหลุดมือยามใดก็บ่ ตัวสั่งเดสั่งคนที่ตัวใจเราหาชั่วแต่อาย บ่ซื่อ นางเอกดาวรุ่งแต่รักต้องร่วงโซเชียลกระพือ ก็ข้าแต่ไปลำเลยถือความขี้ดื้อ ของคนที่ใจนับถือ เขาบ่ซื่อนอกใจ ชิวชิว พังเบิดแล้วนะ แป้งเลอะ น้ำตาคู่ลนอยากลาหลบสายตาคนหัวหน้าวงพันว่าสิบ่สมใบปลิว กลืนน้ำตาลงท้องพักเรื่องผู้บ่าวที่ถูกต่อสิวแข็งใจจับซอเขียนคิ้วแต่งหน้าไปเตย ลาคนลอย ทาง
ชีวิตศิลปินชีวิตหมอลำก็เป็นแบบนี้แหละค่ะ บางทีเพลงที่เขียนมาก็เข้ากับพวกเราเหลือเกิน
สาวเขียนคิ้วหลุดมือ ยามใดก็บ่ ตัวสั่งเดสั่งคนขี้ตัวใจน้องหาชัวชัวแต่อายบ่ซื่อ นางเอกดาวรุ่งแต่รักต้องร่วงโซเชียลกระพือ ก็ข้าแต่ไปลำเลยถือความขี้ดื้อ ของคนที่ใจนับถือ เขาบ่ซื่อนอกใจ ชิวชิว พังเบิดแล้วนะ แป้งเลอะ น้ำตาคู่ ล้นอยากลาหลบสายตาคนหัวหน้าวงพันว่าสิบ่สมใบปลิว กลืนน้ำตาลงท้องพักเรื่องผู้บ่าวที่ถูกต่อสิวแข็งใจจับซอเขียนคิ้วแต่งหน้าไปเตย ลาคนลอย ใจ แข็งใจจับซอเขียนคิ้วแต้มคิ้วก่อน เตรียมก่อนลำลา ไปใต้ลืมคนลา ทาง สอเขียนคิ้วหลุดมือนะคะ บางคน